ณที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง อาการของคนไข้ตอนนี้อยู่ขั้นไหนแล้ว ไปเอาเลือดมาไว้เตรียมถ่ายเลือดได้เลยคีมหนีบ หมอครับอัตราการเต้นของหัวใจของคนไข้คนนี้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยครับ ดูเหมือนว่าจะเกิดจากการติดเชื้อจากเศษเหล็กที่เราเพิ่งถอนออกมาน่ะ อะไรนะ ถ้าเราช้ากว่านี้คนไข้จะหัวใจหยุดเต้นนะ ผมจะเตรียมทำ CPR เอ๊ะ หมอครับหัวใจของคนไข้หยุดเต้นแล้วครับ ตอนนี้คนไข้เสียชีวิตแล้ว หมอคะ คุณช่วยลูกชายของฉันได้ใช่ไหมคะช่วยบอกฉันทีว่าคุณช่วยเขาได้เขาทนทุกข์ทรมานจากแม่เขาที่ไม่ได้เรื่องมาโดยตลอดฉันจะปล่อยเขาไปตอนนี้ไม่ได้นะคะ เขาเป็นลูกชายคนเดียวเป็นทุกสิ่งของฉันน่ะ ได้โปรดช่วยเขาด้วย คนไข้เสียชีวิตเมื่อเวลา 10:49 น.สาเหตุการตายคนไข้ติดเชื้อจากบาดแผลและสมองจากการเสียเลือดมากเกินไป ได้โปรดสวรรค์ด้านบน การผ่าตัดน่ะมันยังไม่จบนะ พวกคุณทุกคนกลับไปประจำที่เตรียมพลิกตัวคนไข้แล้วคอยตรวจชีพจร หมอลี ช่วยถ่ายเลือดให้ไวกว่านี้หน่อยครับ พวกเราจะเริ่มเช็คเศษเหล็กที่ถอนจากตัวคนไข้ และตรวจดูเชื้อบาดทะยักในเวลาเดียวกัน พวกเรายังช่วยเขาได้อยู่ การทำงานต่อไปมันจะมีประโยชน์อะไรในเมื่อคนไข้ตายไปแล้ว ไม่ มันต่างออกไปน่ะ ฉันว่าเธอยังไม่รู้เรื่องของหมอคนนั้นน่ะสิ ในแง่ของด้านเทคนิคการแพทย์เขาน่ะเป็นต้นฉบับ ตอนแรกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาน่ะเป็นคนที่สามารถช่วยชีวิตคนตายขึ้นมาได้ เขามีนามว่า มือของพระเจ้าชินยูซอง เยี่ยมมากทุกคน อึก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  นึกว่าจะได้พักสักที แต่เราอยู่ในห้องปฏิบัติการทั้งวันเหมือนเดิมเลยฮะ มันช่างเป็นชีวิตที่วุ่นวายอะไรแบบนี้ มือของพระเจ้า เป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเพราะเราช่วยชีวิตคนจากความตาย ตอนแรกฉันก็โอเคกับมัน ความสุขที่ได้ช่วยเหลือ คนจากความตายด้วยความสามารถของเราเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราทำมันต่อไป แต่ เราไม่เคยได้พักเลยหลังจากที่คนไข้ แห่มาหากันเพราะข่าวลือที่แพร่ออกไป ได้รับมอบหมายให้ดูแลพวก VIP เราถูกใช้งานเหมือนกับเครื่องมือแพทย์พกพาที่ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เอ๋ย เราเริ่มสงสัยในชื่อมือของพระเจ้า กลายเป็นชื่อที่ไร้ความหมาย แม้แต่คนรอบตัวของเราต่างก็กลัวเรา แล้วพากันออกจากโรงพยาบาล ตอนนี้เราแทบจะเป็นพวกนอกคอกแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เรามีเวลาให้กับตัวเองท่ามกลางความกดดันและความหลอกลวงจากคนอื่นกันนะ เฮ้ย แหม มันก็ดีอยู่หรอกที่ได้เงินเยอะๆน่ะอึกอึกอึก แต่เราไม่มีเวลาให้ใช้เลยนะสิ สงสัยชีวิตของเรามันคงพลาดไปแล้วล่ะมั้ง <laughs> เดี๋ยวจะกลับไปเปิดเบียร์สักกระป๋องมาดื่มสักหน่อย เอ๋ หี มีใครเคยบอกไว้ไหมว่ามันจะฉายภาพทุกอย่างในชีวิตของเราก่อนที่เราจะตายน่ะ ทำไมภาพก่อนตายของเรา มันมีแต่เรื่องตอนที่เราอยู่ในห้องผ่าตัดละเนี่ย เล เล หืม นั่นเสียงของใครน่ะ เราไม่ได้ตายไปแล้วหรอ ดูนี่สิเขาลืมตาแล้ว เอ๋ นี่มันอะไรกัน ทำไมมือของเราถึงเป็นแบบนี้ได้ อ๋อตื่นแล้วเฮ้อ ตายแล้วเจ้าเลน้อยเฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเลจะน่ารักขนาดนี้ตอนตื่นก็น่ารัก เอ๋ แหมแหมเขาได้จากแม่หมดนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น เกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยอีน่ารักจังเจ้าเลของฉัน หลังจากที่เราเลิกงาน เรามั่นใจว่าเราถูกรถบรรทุกชน แต่เรายังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกัน แล้วคนพวกนี้มันเป็นใครกันแน่ อี ที่รักเลเจ็บนะ แต่เขาก็น่ารักนี่นา แล้วไอ้ร่างเล็กๆนี่เป็นร่างของเราเหรอ อย่าบอกนะว่าเราเกิดใหม่เป็นลูกของคนพวกนี้น่ะ เอ๋ แล้วคนพวกนี้แต่งตัวยังกับคอสเพลย์ เจ้าเลน้อย หนวดของพ่อคงจะแหลมไปสินะ ตายแล้ว แผลถลอกใหญ่เลย อะไรนะ ลูกบาดเจ็บงั้นเหรอ บาทหลวง พวกเราต้องให้เขารักษาน่ะ เอานะเอานะก็แค่แผลถลอกเอง แค่นี้ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันจัดการเองก็ได้นี่ รักษา เธอรู้เรื่องการแพทย์งั้นเหรอ อันที่จริงแล้ว มันอาจจะเป็นแผลเป็นได้น่ะ ถ้าเธอใช้ครีมทาให้ฉัน หือ แผลฉันหายไปแล้ว นี่มันไม่ใช่การแพทย์ นี่มันคือ เวทมนต์งั้นเหรอ เอาละรักษาเสร็จแล้วหายปิ้งเลย เกือบไปแล้วสิ ดูนี่สิ บอกแล้วไง เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เฮ้ยโล่งอกไปที ดูเหมือนว่าพลังเวทของเธอจะยังใช้ได้อยู่นะ เขาเพิ่งพูดกันว่าเวทมนต์งั้นเหรอ เราว่า เราคงเกิดใหม่บนโลกใบใหม่แล้วแหละมั้ง นี่ก็ผ่านมาได้สักพักแล้วนะ ที่เรานอนเยอะขนาดนี้น่ะ ผ่านมา3 เดือนแล้ว ที่เราได้มาอยู่โลกใบนี้ ระหว่างนั้นเราก็ได้เรียนรู้เรื่องบางอย่าง อย่างแรกก็คือมันเป็นโลกที่แตกต่างจากโลกของเรา เป็นโลกแฟนตาซีน่ะ โลกที่มีสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ เนื่องจากคนสามารถถูกโจมตีได้ง่ายๆ จึงต้องเลือกเส้นทางในการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่น่าสนใจที่เราได้รู้ก็คือ คนที่นี่พัฒนาด้านเวทมนต์มากกว่าด้านวิทยาศาสตร์ ทุกครั้งที่เธอรักษาบาดแผลของเรา มันดูเหมือนว่าพวกเขาพึ่งพาเวทมนต์มากกว่าเทคนิคการแพทย์ สิ่งสุดท้ายที่เราได้รู้ก็คือ นี่ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือความจริงใหม่ของเรา บางทีเราก็สามารถระลึกได้ถึงความทรงจำหรือความรู้ของเราในชาติที่แล้ว ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พักแบบนี้อีก มาคิดดูแล้วเราไม่เคยได้ออกไปสนุกกับตัวเองเพราะว่าเรื่องงาน ถ้าไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุรถชนแล้วก็ เราคงได้ตายเพราะความล้าแทน ในเมื่อเราได้เกิดใหม่ทั้งที ก็สนุกกับชีวิตที่ได้รับดีกว่า <laughs> จะนอนได้แบบนี้อีกสักเมื่อไหร่กันเชียว หือ อะไรเนี่ย อย่างกับมีเส้นใยทะลุผ่านร่างกายของเราเลย ความรู้สึกเย็นและเยือก นี่มันอะไรกันสดชื่นดีจัง นี่คือมานาที่ไอกับไซพูดถึงงั้นเหรอ มันไม่ง่ายในการจัดการมันเลย ถ้าหากว่าเราลองบังคับมัน มันก็จะกระจัดกระจายไปทั่ว ลองไปโฟกัสที่จุดเริ่มและจุดจบของเส้นใยนี่ดีกว่า มานาน่าจะเริ่มทำงานเหมือนกับเลือด ลองจินตนาการว่ามันไหลในเลือดของเราดู ลองรู้สึกว่ามันกำลังเติมเต็มร่างกายของเรา มานาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ต้องรีบร้อน ช้าๆ เอ๋ในที่สุดมันก็ได้ผลแล้ว ฮ่าฮ่า มาคิดดูแล้วที่เราทำได้ มานาหลั่งไหลในการไล่มนต์เพลิง คุ้มค่ากับ3 ปีที่พยายามมาจริงๆ แม้ว่าเราจะเข้าใจหลักการของมานาและจำศักยภาพของมันได้ สิ่งที่เราไม่เข้าใจที่สุดของมันก็คือ การควบคุมมานาน่ะ หนังสือบอกเราว่ามานาในร่างกายจะถูกจัดการตามต้องการ ในเมื่อมันต้องนำมาจากสิ่งรอบตัว ทำไมมันถึงมาอยู่ในตัวเราแต่แรก มากไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าจะเป็นขีดจำกัดที่เราสามารถทำได้ในครั้งเดียว ไม่ว่าจะมองยังไง มันก็ดูไม่มีประสิทธิภาพอะไรเลย หือ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติล่ะ ไม่ง่ายไปกว่านำมาจากสิ่งรอบตัวแล้วใช้มันหรอกหรอ แบบนั้นเราคงไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพของมานา เราจะได้หลีกเลี่ยงการใช้วัฏจักรของมานาได้ด้วยแม้ว่ามันจะดูอันตรายโดยในหนังสือ แม้ว่ามันจะดูอันตรายโดยในหนังสือไม่มีบอกมันก็คุ้มที่จะลอง ไม่เคยคิดเลยว่าจะทำได้เหนือเกินความคาดหมายล่ะนะต้องลองอีก ดูสิฉันไม่รู้จะบอกคุณยังไง เลยว่าฉันภูมิใจในตัวเขาเขาอ่านหนังสือทุกครั้งที่มีโอกาสเลย ชะตาลิขิตให้เขาเกิดมาเป็นนักเวท พูดอะไรของเธอน่ะด้วยร่างกายแบบนี้เขาต้องจับดาบสิ ถ้าเป็นแบบนั้นเลก็คงจะดื้อเหมือนคุณนะสิ อย่างน้อยผมก็เป็นไอตัวดื้อสุดหล่อแล้วกันล่ะ ถ้าจะเสียงดังขนาดนี้จะซ่อนไปทำไมกัน ถึงแม้ว่าฉันจะภูมิใจในตัวลูกแต่ก็ไม่คิดว่าเขาเด็กเกินกว่าที่จะอ่านหนังสือหรอกหรอ หมายความว่ายังไงกัน เด็กรุ่นนี้ก็ต้องออกไปเล่นกับเพื่อนสิ ฉันก็แค่กังวลว่าเลจะอ่านหนังสืออย่างเดียว เอาน่าเอาน่าไม่ต้องกังวลไปหรอกเฮ้ คนส่วนใหญ่เขาก็กังวลว่าลูกไม่ชอบอ่านหนังสือไม่ใช่หรอ คุณก็เคยบอกนี่ว่าจะเลี้ยงให้เขาเติบโตเป็นนักเวทที่ดีมันจะเป็นอะไรไปนะ หือ มันยังไม่พอ เราต้องสร้างเส้นทางที่ perfect ให้กับมานาของเรา ทำให้ดีที่สุด เจ้าเลน้อยอยู่ในนี้หรือเปล่าเอ่ย ครับ อ่านหนังสืออีกแล้ว ถึงจะภูมิใจก็เถอะ ถึงจะภูมิใจก็เถอะแต่ก็อยากให้เขาออกไปเล่นกับเพื่อนจัง เป็นเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้เล่นกับเขาเลยหรือเปล่านะ ลูกอยากเล่นกับแม่ไหมจ๊ะ เล่นกับแม่ หืมสอนเวทมนต์งั้นเหรอ เยสเธอจะต้องสอนอะไรให้กับเราแน่ๆครับมาเล่นกันเถอะ เล ถ้ารู้ว่าเขาชอบเล่นกับเราขนาดนี้ เราคงชวนไปนานแล้ว เอ๋ อ๋อแม่ครับ หนังสือหายไปไหนแล้วครับ ทำไมมีแต่ประตูล่ะ ไม่ต้องอ่านทั้งวันหรอกพวกเราจะออกไปเล่นกันข้างนอกน่ะ อ๋อไม่เอาดีกว่าครับผมอยากจะอ่านหนังสืออีกสักนิดน่ะ ออกไปเล่นตอนฝึกไม่ได้นะสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะขยันขนาดนี้แม่จะทำยังไงดีล่ะนี่ ภูมิใจจังเลย เอ๋ แต่วันนี้ไม่ต้องไปเรียนหรอกนะเอ๋ ไม่อยากออกไปเห็นข้างนอกบ้างหรอ ออกไปสนุกกันเถอะ เราไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยตั้งแต่มาที่นี่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโลกนี้เป็นยังไง ก็ได้แค่วันเดียวไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง อี ครับ ไปเล่นกันเถอะ ดีเลย งั้นไปกันเถอะนี่ อ่ะเอ๋3 ปีที่เราใช้เวลาในบ้าน เราไม่เคยคิดถึงการออกจากนอกบ้านเลย เราขังตัวเองเอาไว้ในกรง หี เลทำอะไรน่ะ อ๋อ ไม่ออกไปสำรวจดูล่ะ ว้าว ก่อนที่จะมาที่นี่ เราไม่เคยคิดถึงการดูแลตัวเองเลย เราถูกบังคับให้อยู่ภายใต้ความกดดัน อยู่รอดให้ดีที่สุด อยู่รอดให้ดีที่สุด ไม่เคยคิดถึงการปลดปล่อยแบบนี้มาก่อนเลย เราดีใจที่ได้เกิดมาบนโลกนี้ แม่ครับ หืม <laughs> ขอบคุณนะครับ ที่พาผมออกมาข้างนอก